กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะคะ ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่ฮารุจะมาอัปเดตเทคนิคการเลี้ยงลูกเพื่อให้
ค่ะ
จ้า
ลูกมีพัฒนาการที่สมวัยค่ะ
โอเค
สำหรับวันนี้เนี่ยไหนๆก็พูดถึงเรื่องการท้องไตรมาสที่2 แล้วเพราะ
อือฮึ
อืม
ฉะนั้นเคยสงสัยไหมคะว่าอย่างพี่นุ้ยเนี่ยท้องมาเนี่ยน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วลูกอ่ะจะมีน้ำหนักกี่กรัมกี่
อืม
นั่นน่ะสิ
กิโลอยู่ในท้อง
ก็เคยมีเหมือนกันมีแต่แบบตอนนั้นที่น้ำหนักขึ้นมารวดเดียว3
อืม
กิโลภายใน4 อาทิตย์อะค่ะ
เหรอแล้วตอนนี้นี่ขึ้นเท่าไหร่ละ
ตอนนี้ขึ้นมา7 โล
อ๋อน้อยเหรอ
น้อย
เหรอ
เบาๆชิวๆถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ
เบาๆปกติ
คุณหมอไม่ค่อยให้น้ำหนักขึ้นเยอะอยู่ที่ตัวหมด
นี่เลยนี่
อืม
เลย
ฮารุเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีของ
อืม
<laughs> ไม่ดีดีกว่า
เนี่ยป้ากำลังจ้องหนูอยู่หนูพูดอะไรออกมา
เป็น ฮารุเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีของการที่น้ำหนักขึ้นเยอะแต่ลูกเนี่ยน้ำหนักคลอดออกมาน้อย
เหรอ
น้ำหนักฮารุขึ้น22กิโล
โห
โอ้โห
ส่วนคีรินเนี่ยคลอดออกมา
เออ
2.7 กิโล
ไม่น่าเชื่อเนอะไม่แล้วตอนที่ไปตรวจอะหมอเขาตรวจพุงลูกเขาไม่บอกว่าน้ำหนักลูกน้อยไปเหรอ
เออ
ไม่นะเขาก็ตรวจแล้วเขาก็แบบ ก็
อืม
คือถือว่าน้ำหนักไม่ได้น้อยนะคะไม่ได้แบบว่าถือว่าต่ำกว่าเกณฑ์หรืออะไร
อืม
อ๋อ
ก็คือถือว่าเกินมาตรฐานแต่ว่าถ้าเทียบกับน้ำหนักที่แม่ขึ้นแล้วเนี่ยถือว่าน้อย
แม่เพิ่ม
น้อยอ๋อ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยในช่วงฮารุการท้องนี่มี3ไตรมาสใช่ไหมคะในช่วง
อือฮึ
อืม
ไตรมาสแรกเนี่ยจริงๆแล้วน้ำหนักของลูกเราเนี่ยจะไม่เกิน15กรัม
อืม
นิดเดียว
15กรัมน้อยมากไตรมาสแรกนี่คือ8สัปดาห์นะคะ8 สัปดาห์นี่คือแบบประมาณท้องประมาณ3เดือนอะน้ำหนักลูกแค่15กรัมเองเพราะฉะนั้นแม่ก็บางคนน้ำหนักอาจจะไม่ขึ้นด้วยซ้ำของพี่นุ้ยขึ้น
เออ เออ อืม อืม
ของนุ้ยลดเลย
ไหมคะ ลดใช่ไหมคะแพ้
ลด
เพราะ
ท้อง
อืม
แพ้
อ๋อ3 เดือนแรกนั้นแพ้
ใช่ค่ะอืม
ส่วนไตรมาสที่2เนี่ยลูกน้ำหนักของลูกเนี่ยจะขึ้นมาสัปดาห์ละ50กรัม
อ
อื้อหือื
ม
ไตรมาสที่2ก็3เดือนเหมือนกัน
อืม
สัปดาห์ละ50กรัมค่อยๆขึ้นแต่ส่วนแม่เนี่ยก็จะน้ำหนักส่วนมากก็จะขึ้นให้เห็นเนี่ยในช่วงไตรมาสที่2ถูกไหม
อื
ใช่
คะ
ที่ว่าน้ำหนักขึ้นมาเนี่ย
ม
ค่ะ
เพราะว่ากินได้ด้วยแหละ
อืม
เริ่มกินได้แล้วใช่ไหม
ใช่กินอร่อยค่ะอืม
อืม
ส่วนในไตรมาสที่3เนี่ยต้องบอกว่าลูกเนี่ยเพิ่มขึ้น200กรัมต่อสัปดาห์นะคะ
เหรอ
เหมือนเขาขึ้นแบบเวลาสมมุติว่านัดคุณหมอทุกๆ3
ใช่
อาทิตย์เนี้ยค่ะ
ค่ะ
ลูกจะขึ้นเท่าตัว
อืม เหรอ
ใช่
ทุกครั้งที่ไปหาหมอใช่
ใช่เ
อ
ไหม
พราะฉะนั้นในไตรืมาสที่3เนี่ยลูกจะขึ้น6เท่าของไตรมาสที่2
ม
โห
อืม
ใช่
นี่แม่ก็ต้องกระหน่ำกินเลยสิ
ก็เนี่ยช่วงหลังเนี่ยที่ท้องหนักหนักขึ้นเยอะๆเนี่ยในช่วงไตรมาส3พอ1ลูกขยายเร็วด้วย2เราก็กินเท่าเดิมมันก็ขยายใหญ่
อื ม อืม
คือเท่า
<laughs>
เออ
เดิมในปริมาณที่เยอะมากๆสำหรับคนท้องมันเยอะเกินไปมันไม่ดี
เออแหมคุย
ใช่
topic นี้แล้วป้าเหงาแล้วว้าเหว ไม่มีประสบการณ์ไม่รู้เรื่องเลยแต่
<laughs>
ไม่
เอาอย่างนี้ดีกว่าป้าก็สงสัยเหมือนกันมาพูดลูกขึ้นนิดนิดนิดขณะที่คลอดเนี่ยเด็กจะคลอดมาประมาณ 2.5 ถึง 3 กิโลกรัมถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมแม่แบกน้ำหนักเนี่ย 22
โอ้ขึ้นมา 20 กว่าโล10 กว่าโล
เออทำไมอ่ะมันมีสาเหตุอะไรยังไงบ้าง
สมมติลูก3กิโลใช่ไหมคะแต่ว่าน้ำคร่ำเนี่ยครึ่งกิโลนะคะที่อยู่ในตัวแม่
ค่ะ อ๋อ เหรอ
รกเด็กอีกครึ่งกิโล
อ๋อ ก็เป็น4แล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
ทีเนี้ยจะมีพวก เลือด แล้วก็เต้านม
อืม
อ๋อที่มันขยาย
มดลูก
ขยาย
ขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยนะคะอีก4กิโล
โอ
โอ้โห้ก็รวมๆแล้ว8 ถึง 9 กิโลได้เนาะ
ใช่ยังไม่หมดนะคะ
เออ
พวกไขมันกับน้ำที่อยู่ในร่างกายเนี่ยประเมินไม่ได้
อืม อืม
อย่างของฮารุเนี่ยขึ้น22กิโลไขมันคง15กิโล
<laughs>
<laughs> ใช่เพราะฉะนั้น
ก็อยู่ที่ลูกแค่สาม
ใช่เพราะฉะนั้นคือการท้องคนหนึ่งเนี่ยต้องแบกน้ำหนักให้ของเรานี่แบบ
แบ่งน้ำหนัก อืม
เยอะมาก
เยอะมากเลยอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะในการดูแลตัวเองแล้วก็ในการค่อยๆเรียนรู้ว่าลูกในท้องเราเนี่ยหนักเท่าไหร่แล้วใช่จะได้
อืม
อืม
ควบคุมน้ำหนักให้ดีค่ะ
จ้า
ส่วนช่วงนี้นะคะเราไปดูช่วงนี้กันดีกว่าค่ะช่วงรักลูกทิปส์ค่ะ